ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับในเรื่องของการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ ซึ่งในวันนี้นั้นครูก็จะมานำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยวิธีการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก่อนอื่นนั้นครูก็จะขอทบทวนในเรื่องของการกำลังสองสมบูรณ์ก่อน นักเรียนคงจะจำได้นะคะ ว่ารูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์นั้นมีว่าอย่างไรนะคะ เอาละค่ะจำได้ไหมคะ จำได้ไหมลูกว่ากำลังสองสมบูรณ์นั้นว่ายังไงนะคะ ก็คือว่าถ้าเรามีพหุนามตัวหน้าเราแทนด้วยตัว a นะคะ หน้ายกกำลังสองนะคะ บวก สอง คูณตัวหน้า a b แล้วก็บวกตัวหลังก็คือพหุนามหลังก็คือ b ยกกำลังสอง ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถแยกออกมาได้เป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสองนะคะ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองในความหมายก็คืออะไรนะคะนักเรียน ก็คือ a บวก b คูณกับอะไรคะ a บวก b นั่นเอง โอเคนะคะ อันนี้คือรูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์ที่มีพจน์กลางเป็นอะไรคะลูก พจน์กลางตรงนี้เป็นบวก นอกจากพจน์กลางเป็นบวกแล้วเรายังจะมีรูปแบบที่พจน์กลางเป็นลบด้วยนะคะ พจน์กลางเป็นลบนั่นก็คืออะไรคะ อ่า a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b ยกกำลังสอง ตัวนี้ก็จะแยกออกมาได้เป็น a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะ ซึ่งความหมายของ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองก็คือ a ลบ b คูณกับ a ลบ b ก็คือ a ลบ b คูณกันสองครั้งตามความหมายของเลขยกกำลังนะคะ อันนี้ ทีนี้ในการหาคำตอบนะคะของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั้น นอกจากเราจะใช้รูปแบบของอ่ากำลังสองสมบูรณ์แล้ว อีกรูปแบบหนึ่งที่จะต้องใช้ในการนำมาช่วยในการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็คือในเรื่องของผลต่างกำลังสองนะคะ ซึ่งผลต่าง ผลต่างกำลังสองนะคะ ผลต่างกำลังสองก็มีว่าไงคะ ผลต่างกำลังสองก็มีว่าอ่า A ยกกำลังสองลบ B ยกกำลังสอง ตัวนี้เราก็จะแยกออกมาได้ออกมาเป็น A ลบ B คูณ A บวก B ตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราจะต้องใช้ในเรื่องของผลต่างกำลังสองด้วยนะคะ อนอกจากนี้เมื่อเราใช้ผลต่างกำลังสองแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาใช้สมบัติเกี่ยวกับการคูณกันของจำนวนสองจำนวนนะคะจำได้ไหมคะ สมบัติเกี่ยวกับจำนวนจริงที่บอกว่าถ้า A คูณ B เท่ากับศูนย์แล้ว A ก็จะเท่ากับศูนย์หรืออะไรคะ B ก็จะเท่ากับศูนย์ก็ยังคงใช้อยู่เหมือนเดิมเหมือนกับเรื่องของการแยกตัวประกอบของอวิธีการแยกตัวประกอบของพหุนาม ดังที่เรากล่าวมาใน อี พี ที่แล้วนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะเรามาดูตัวอย่างกันว่า ตัวอย่างของอการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั้นจะทำได้อย่างไรเมื่อเรารู้รูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็ผลต่างกำลังสองเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปใช้ในการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวค่ะมาดูตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกเลยค่ะ ครูยกตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะเช่นตัวอย่าง x กำลังสองบวก สอง x บวก หนึ่ง เท่ากับศูนย์อ่ะนักเรียนจะหาค่า x โดยการทำเป็น กำลังสองสมบูรณ์การทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ขั้นตอนแรกเนี่ยนักเรียนจะต้องจัดกลุ่มให้เรียบร้อยกลุ่มในที่นี้ก็คืออะไรคะก็คืออ่าตอนนี้ครูก็จะจัดกลุ่มเป็นอย่างนี้นะคะ อ่าเป็นอย่างนี้เลยครูก็จะเอาเป็นอ่า x กำลังสองกับ สอง x เป็นกลุ่มเดียวกันเราก็จะได้ออกมาเป็นอ่านี่เนาะอ่าเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็บวกหนึ่งอันนี้ครูแค่เอาบรรบรรทัดที่โจทย์ให้มาเนี่ยมาจัดกลุ่มเท่านั้นเองต่อไปนะคะขั้นต่อไปเราก็มาพิจารณาตัว พจน์ กลางพจน์นี้ สอง x สอง x ถ้าเราจัดเป็นสองคูณหน้าคูณหลังตัวหน้าของเราคือ x เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราก็จะจัดใหม่ก็จะได้ออกมาเป็น เป็นอะไรคะนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นอ่ะ x กำลังสองบวกสอง คูณ x เพราะฉะนั้นตัวหลังนักเรียนจะต้องเป็นอะไรคูณแล้วจึงจะได้เป็น สอง x เท่าเดิมคะ ก็จะต้องเป็นหนึ่งใช่ไหมคะโอเคเก่งมากเพราะฉะนั้นอ่าสองหน้าหลังก็ต้องบวกอะไรคะหนึ่งยกกำลังสองบวกนะคะบวกหนึ่งยกกำลังสองแบบนี้บวกแล้วก็ต้องเป็นไงออกด้วยนะคะ ลบออกด้วยนะคะหลังจากนั้นตัว บวกหนึ่งตรงนี้ก็ต้องดึงลงมาเหมือนเดิมก็จะได้แบบนี้ปึ๊บ โอเคนะคะ ทีนี้ในวงเล็บนี้ค่ะหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองก็จะได้ออกมาเป็นอะไรคะ หน้าบวกหลัง x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะคะอ่าทีนี้หนึ่งกำลังสองตัวนี้ก็ได้อะไรคะได้หนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นลบหนึ่ง ลบไม่ได้ยกกำลังสองด้วยนะคะระวังนะคะตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นไงมาเหมือนเดิมคะดึงมาก็เป็นบวกหนึ่งเหมือนเดิมเท่ากับศูนย์อ่า ทีนี้ค่ะเราก็มารวมพจน์คล้าย ลบหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรคะได้ศูนย์เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออะไรนะคะ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์เท่านั้นเองนะคะทีนี้เมื่อสักครู่ครูก็บอกไปแล้วว่า x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองความหมายของตัวนี้ก็คืออะไรนะคะก็คือ x บวกหนึ่ง คูณกับ x บวกหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะเท่ากับศูนย์เราใช้อะไรต่อคะใช้สมบัติที่ครูว่าไปแล้วนะคะก็คือใช้คุณสมบัติที่บอกว่าอะไรนะค่า a คูณ b เท่ากับศูนย์แล้ว a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้ว่าอะไรคะ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นก็จะได้ x เท่ากับอะไรคะลบหนึ่งนะคะหรือ หรือ อะไรเหมือนเดิมคะสองวงเล็บนี้เป็นไงกันคะก็คือจำนวนเดียวกันก็คือ x บวกหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำต่ออีกมันก็คือตัวเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของอ่าแต่ถ้านักเรียนจะเขียนบอกอ่าเอาตามสเต็ปเลยก็เป็น x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นก็ได้ x เท่ากับอะไรคะลบหนึ่งก็คือสุดท้ายและท้ายสุดทั้งสองกรณีก็จะได้ออกมาเป็นอะไรเหมือนกันคะค่า x ก็คือเป็นเท่าไหร่คะลบหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสมการข้อนี้มีกี่คำตอบคะหนึ่งคำตอบนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบ อ่า ของสมการอ่า นี้ ก็คืออะไรเท่านั้นคะ x เท่ากับลบหนึ่งคำตอบเดียวนะคะเราก็ตอบเพียงเท่านี้ โอเคนะคะอ่าก็จบกระบวนการอันนี้คือวิธีการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะอ่า โอเคค่ะดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะอ่าตัวอย่างต่อไปอ่า แก้สมการโดยการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะอ่าตัวอย่างต่อไปเลยนะคะตัวอย่างนี้เลยค่ะอ่า ที่ครูให้ดูนะคะ อ่าคล้ายกับอ่าตัวอย่างแรกใช่ไหมคะอ่า x กำลังสองอ่าเห็นไหมคะ X กำลังสองค่ะ x กำลังสองลบ สอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เมื่อตัวอย่างก่อนหน้านี้เป็น x กำลังสองบวก สอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์โอเคนะคะ ตัวเลขคล้ายๆกันครูจะเน้นย้ำรูปแบบให้นักเรียนได้ เข้าใจนะคะว่ารูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์นั้นต้องเป็นอย่างไรนะคะเอาละค่ะวิธีทำค่ะก็เหมือนเดิมเราก็เริ่มตั้งแต่เราต้องจัดกลุ่มนะคะว่า สามพจน์พหุนามทางด้านซ้ายสามพจน์เนี่ย x กำลังสองลบ สอง x ลบหนึ่งเนี่ยเราจะต้องจัดกลุ่มว่าเอาอะไรอยู่กลุ่มเดียวกันก็เหมือนเดิมนะคะเราก็จะจัดจากตัวพหุนามทางด้านซ้ายมือก็จัดเป็น x กำลังสองลบ สอง x อยู่กลุ่มเดียวกันโอเคนะคะตรงนี้นะคะกลุ่มเดียวกันนะคะแล้วก็ลบหนึ่งต่อไปเราก็มาจัดตัวในวงเล็บนี้นะคะก็คือ x กำลังสองลบ สอง x นะคะลบ สอง x เราก็ทำให้เข้ารูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์นะคะก็คือลบอะไรคะสองหน้าหลังหน้าคือ x สองคือค่าคงที่ของพจน์กลางนะคะสองหน้าหลังเพราะฉะนั้นหลังต้องเป็นอะไรหลังก็ต้องเป็นหนึ่งเห็นไหมคะหลังก็ต้องเป็นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะตัวหลังอ่าอันนี้ก็คืออะไรนะคะสองหน้าหลังเพราะนั้นหลังก็คือหนึ่งนะคะเราก็มาบวกอะไรคะหลังกำลังสองนะคะหลังกำลังสองบวกเข้าเป็นไงคะเรียนก็ต้องลบออกด้วยนะคะลบออกด้วยแล้วก็ลบหนึ่งข้างนอกนี้ก็ดึงลงมาเหมือนเดิมนะคะเอาละค่ะต่อไปค่ะเราก็จากตรงอ่าหน้ากำลังสองนะคะหน้ากำลังสองตัวนี้นะคะเราก็ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ พจน์กลางเป็นลบก็ได้รูปแบบออกมาเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนะคะมีวงเล็บอย่างนี้เวลาเราคุยกันเป็นสากลเราต้องมีคำว่าทั้งหมดถ้านักเรียนบอก x ลบหนึ่งกำลังสองมันจะเป็น x ลบกับหนึ่งยกกำลังสองเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องพูด x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะลบด้วยอ่าตัวนี้ค่ะอ่าหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งนะคะอ่าลบหนึ่งตัวนี้ก็ดึงออกมาเท่ากับศูนย์นะคะเอาละค่ะต่อไปค่ะเราก็มารวมพจน์คล้ายตัวนี้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งรวมกันได้อะไรคะได้ลบสองอ่าแตกต่างจากตัวอย่างแรกตะกี้นะคะมันเป็นลบหนึ่งกับบวกหนึ่งมันได้ศูนย์โอเคจำได้นะคะอ่าต่อไปค่ะตรงนี้นะคะอ่าตัวหน้าของเราก็คือ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบ พจน์หลังคือสอง ระหว่างสองเทอมนี้คั่นด้วยเครื่องหมายลบแสดงว่าเราไปหน้าต่อได้นะคะโดยใช้ของผลต่างนะคะก็มาจัดตัวสองอะไรยกกำลังสองแล้วได้แล้วได้สองนะคะก็คืออะไรคะรูทสองนะคะ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบอะไรยกกำลังสองแล้วได้สองก็คือรูทสองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการ มาบูรณาการใช้ในตัวของอะไรคะ ต่อไปเราก็จะมาใช้ของอะไรต่อนะคะผล ต่าง กำลังสอง โอเคนะคะ ผลต่างกำลังสองค่ะ ก็แยกออกมาได้ออกมาเป็นอะไรนะคะจำได้ไหมคะที่ครูให้เมื่ออทบทวนไปก่อนที่เราจะพูดนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองตัวนี้ก็จะแยกออกมาเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หรือครูจะเอาเป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้ไหมคะ ได้โอเคเก่งมากนะคะอ่าก็แยกออกมาก็จะได้ออกมาเป็นอ่า x ลบหนึ่งลบด้วยรูทสองคูณ x ลบหนึ่งคือตัวหน้านะคะบวกตัวหลังคือรูทสองนะคะก็ได้มาเป็นสองวงเล็บแบบนี้โอเคเนาะอ่าตามทันไหมคะใครไม่ทันใครไม่ทันย้อนกลับไปได้นะคะอ่านี้มาดูต่อตัวนี้ก็เข้าสู่สมบัติที่บอกว่าถ้า a คูณ b เท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่า a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นจากบรรทัดนี้เราก็จะได้ว่า x ลบหนึ่งลบรูทสองเท่ากับศูนย์หรือ x ลบหนึ่งบวกรูทสองเท่ากับศูนย์นะคะกรณีนี้ค่ะเราก็จะได้ x เท่ากับลบหนึ่งย้ายมาเป็นบวกหนึ่งลบรูทสองย้ายมาก็เป็นบวกรูทสองเราก็จะได้คำตอบแรกก็คือ x เท่ากับอะไรคะหนึ่งบวกรูทสองอีกกรณีหนึ่ง x ลบหนึ่งบวกรูทสองเท่ากับศูนย์นะคะเราก็ย้ายไปลบหนึ่งก็ย้ายไปเป็นบวกหนึ่งบวกรูทสองย้ายไปก็เป็นลบรูทสองเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราก็จะได้ x เท่ากับหนึ่งลบรูทสองนะคะ โอเคนะคะทันไหมคะถ้าไม่ทันย้อนกลับไปดูนะคะว่าเราไม่ทันตรงไหนนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบของอ่าสมการ x กำลังสองลบ สอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ก็จะมีอยู่กี่คำตอบคะข้อนี้สองคำตอบก็คือหนึ่งบวกรูทสองและหนึ่งลบรูทสองนะคะ เอาละค่ะตัวอย่างอ่านี้ก็จบไปนักเรียนจะเห็นได้ว่า เครื่องหมายที่ปรากฏในประโยคสัญลักษณ์หรือ ในสมการที่ครูกำหนดให้แม้ตัวเลขจะ เหมือนกันเป็นตัวเลขเดียวกันแต่เครื่องหมายไม่เหมือนกันคำตอบที่ได้เหมือนกับตัวอย่างแรกที่ครูยกไปไหมคะ ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นเครื่องหมายสำคัญนักเรียนต้องระวังด้วยนะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะ จบในเรื่องของการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั้นลองดูนะคะลองดูนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะเพื่อความ เข้าใจนะคะเพื่อย้ำความเข้าใจอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ x กำลังสองบวก สี่ x บวก สิบ เท่ากับศูนย์เอาละค่ะ จัดกลุ่มก่อนเลยนะคะ จัดกลุ่มก็จะได้ออกมาเป็น อ่า x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ นะคะ บวก สี่ เอ็กซ์ บวก สิบ เท่ากับศูนย์นะคะ จัดกลุ่มเสร็จแล้ว อ่า เราก็ต้องมาจัดตัวไหนคะ เราก็จะมาจัดตัว อ่า สี่ เอ็กซ์ เป็นอะไรคะ สอง เอ็กซ์ คูณกับอะไรคะ จึงได้สี่เท่าเดิม คูณกับสอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ โอเคเนาะ อ่า เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ อ่า อ่า โอเคนะคะ อ่า สี่ เอ็กซ์ ก็จัดออกมาได้เป็นอะไรนะคะ อืม เห็นไหมคะ โอเคนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องบวกหลังตัวนี้ สอง หน้าหลัง อ่า บวกหลังกำลังสอง บวกเข้าเป็นไงออกคะ ลบออกด้วยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวในวงเล็บเล็กตรงนี้นะคะ x กำลังสอง นะคะ x กำลังสอง อ่า x กำลังสอง บวก สอง x คูณ สอง ก็คือบวก สอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็น x บวก สอง ทั้งหมดกำลังสองนะคะ อ่า ข้างนอกวงเล็บนี้ค่ะ ลบ สอง กำลังสอง นะคะ ก็เป็นลบ สอง กำลังสองได้ สี่ นะคะ แล้วก็บวก สิบ เอาละค่ะ ทีนี้ก็ได้ออกมาเป็นลบ สี่ บวก สิบ ข้างนอกวงเล็บนะคะ ลบ สี่ บวก สิบ ได้อะไรคะ ก็ได้ออกมาเป็นบวก หก อ่า พอมาเป็น x บวก สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็บวก หก พอมาถึงตรงนี้เป็นไงคะ บวก หก พหุนาม พหุนามพจน์หน้าคือตัวนี้ พจน์หลังคือตัวนี้ แต่ขั้นด้วยเครื่องหมายอะไรคะลูก เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวก เรามีรูปผลบวกกำลังสองมีไหมคะ ไม่มี เมื่อไม่มีแสดงว่า อ่า สมการข้อนี้ไปต่อได้ไหมคะ ไปต่อได้ไหมคะ ไปต่อไม่ได้ เมื่อไปต่อไม่ได้ก็แยกตัวประกอบ โดยใช้ผลต่างกำลังสองต่อไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะแยกต่อได้ เพราะฉะนั้นมาดูตัวนี้ x กำลังสองบวก อ่า x กำ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์เท่านั้นนะคะ เอ๊ะ ตัวนี้มาจากไหน นักเรียนมาดูตรงนี้ นักเรียนมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ถ้าครูจะย้ายไป นักเรียนบอกแค่จะย้ายไปตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า x บวกสองทั้งหมดกำลังสอง ครูก็ย้ายไป ย้าย อ่า บวกหก ย้ายไปทางขวาก็จะได้เป็น x กำลังสอง อ่า โทษทีเขียนผิดนะคะ ผิดด้วย เดี๋ยวลบก่อน อ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยเนาะเป็นสีดำเลยก็ได้ออกมาเป็นอะไรคะตัวนี้ย้ายไปก็จะเป็นอะไรคะ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับอะไรคะลบหก ซึ่งเป็นไปได้ไหมคะ นักเรียนเป็นไปได้ไหมลูก เป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่จะยกกำลังสองแล้วเป็นไงคะติดลบนะคะเพราะนั้นค่าของตัวเนี้ยนะคะตัว x กำลังสองตัว x บวกสองทั้งหมดกำลังสองเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์แต่อันนี้จะติดเป็นลบหกได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ต้องเป็นจริงในกรณีที่มันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ สมการข้อนี้นะคะเราจึงสรุปได้ว่า ไม่มีนะคะไม่มีค่า x ไม่มีจำนวนจริงที่จะทำให้ค่า x ของสมการนี้เป็นจริงได้นะคะเราก็จึงสรุปได้ว่า สมการนี้ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างที่ครูยกให้ทั้งสามข้อจะมีทั้งกรณีที่มีคำตอบนะคะและกรณีที่ไม่มีคำตอบนะคะที่ไม่มีคำตอบเวลานักเรียนแก้มาแล้วนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมาเจอลักษณะแบบไหนนะคะกรณีที่มีคำตอบนะคะก็จะมีได้ทั้งที่มีคำตอบเดียวแล้วก็มีสองคำตอบนะคะคำถามที่ครูอยากทิ้งท้ายไว้ถ้ามีคำตอบจะมีคำตอบได้มากกว่าสองคำตอบเป็นไปได้ไหมนักเรียนลองไป ศึกษาค้นคว้าดูว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวมันจะมีคำตอบนะคะถ้ามันมีคำตอบมีคำตอบได้หนึ่งคำตอบสองคำตอบแล้วมากกว่าสองได้หรือไม่นะคะอย่างไรเสียก็อย่าลืมนะคะไปลองศึกษาค้นคว้าดูแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัด เกี่ยวกับการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะจาก ที่ครูได้มอบหมายให้นะคะให้ครบถ้วนแล้วก็ส่งครูตามกำหนดเวลาด้วยนะคะ ค่ะก็มาถึงตรงนี้นะคะ อี พี นี้สำหรับ อี พี นี้ครูก็จะขอยุตินะคะในการ ในการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกับครูนะคะได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด subscribe นะคะในช่อง YouTube ของครูด้วยนะคะถ้า ชอบก็กดไลค์นะคะถ้ารัก Kru.MaeSri ก็อย่าลืมกดแชร์นะคะแชร์ความรู้ไปให้กับคนที่เรารักได้ เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะจากในห้องเรียนนะคะหรือเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเพื่อย้ำความเข้าใจของเราค่ะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ